วันนี้ทิตาทำอะไรลูก
เล่นของเล่น
เล่นขายของ
นี่ไข่
กำลังทำกับข้าวอะไรลูก
พิซซ่า
ทำพิซซ่า พิซซ่าอะไรเป็นแบบเนี้ย
เอาก็เป็นสิ
อ๋อ พิซซ่าใส่ดอกไม้ด้วย อร่อยไหม
อร่อย
โอ้ มีอุปกรณ์ให้ส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ย อันนี้อะไรลูก ชี้ทีละอัน
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรลูก
ตา
อันนี้ล่ะ
อันนี้คือพริก มีผักติดด้วย
เราเนี่ย
นี่คือพริกเหมือนกัน นี่คือพริก อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรลูก
ก้อนหิน นี่คือ
อ๋อ
ก้อนหินเหมือนกัน
แล้วเนี่ย
นี่คือเส้น
อันนี้
อันนี้คือผัก
ผัก ทำเลย ทำพิซซ่า ทำพิซซ่าให้ดูหน่อย โอ้ ทำพิซซ่านะ
พิซซ่า
โอ้มีแบงค์ด้วย มีเงินแม่ค้า แม่ค้ามีเงินเยอะเลย ทำอะไรเหรอ ใส่ส่วนประกอบอะไรบ้าง
อันนี้
ใส่เข้าไปหรอ ผัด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 
เอ้ยมันไม่ใช่กับข้าวนะ
เป็นพิซซ่าเหรอ
ใช่ พิซซ่าใช่เลย อยู่ไหนตะหลิว
ทำไป ผัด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  เชิญชวนลูกค้าด้วย เชิญชวนลูกค้ามาซื้อเร็ว มาซื้อพิซซ่าเร็ว เอาไปอบยัง
ยัง
เอาไปอบตอนไหนอ่ะ อ๋อ กำลังอบ อบอยู่ กำลังอบพิซซ่า อบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ได้พิซซ่าแล้ว ตักให้ลูกค้าไหม ตักให้ลูกค้า ลูกค้าอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ ลูกค้าอยู่นี่
เทใส่จาน
เทใส่จาน เทใส่จานแล้ว ทำไงต่อ <laughs>
เท่าไหร่จ๊ะแม่ค้า
หันหน้ามาเรียกลูกค้าด้วย
เท่าไหร่จ๊ะ
ลูกค้าซื้อกับข้าวไหม
ซื้อไหม
ซื้อ
ลูกค้ากำลังกินแล้ว
เท่าไหร่จ๊ะแม่ค้าถ้วยนี้อ่ะ
20 บาท
ลูกค้ากิน
20
ลูกค้าจ่ายตังค์ ลูกค้าจ่ายตังค์ให้แม่ค้าแม่ค้าเก็บตังค์
20 จ้าไม่ต้องทอนนะจ๊ะ
โอ้เก็บตังค์เก็บตังค์ โอ้ได้ตังค์แล้วโอ้ทอนเงินด้วยเหรอ ทอนเงินโอ้ บ๊ายบาย จบแล้ว